ครับตอนนี้ครับอยู่กับผม Sax วัยรุ่นทำกินครับติดตามบิ๊กไบค์ เทพๆเยอะๆในเพจ Sax วัยรุ่นทำกินนะครับเพื่อนๆเพื่อนถามมาเยอะแล้วนะว่าติดตาม Facebook ได้ที่ไหนวันนี้นะครับเราอยู่ที่ชายน้ำหลังบ้านเราเองนะครับ ตรงนี้จะเป็นเขื่อนทำเสร็จจะเป็นแบบนู้นนะครับเราจะเอารถนะครับต่อไปจะมีเจ็ตสกีขับกันนะครับตรงนี้เราทำห้องกระจกสวยๆเพื่อนๆติดตามได้เลยไม่เกินสิ้นปีนี้เห็นแน่นอนนะครับ Sax วัยรุ่นทำกินบอกเลยพูดจริงทำจริงนะครับ มีน้ำแดงเราจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมเราจะกินน้ำแดงรถก็ไม่แรงก็ทำมือร่วงเนี่ย
ใช่
มีน้ำส้วมเราจะกินน้ำแดง วันนี้อย่าเรียกว่าเรามาขายรถดีกว่าวันนี้เรียกว่าโชว์ดีกว่านะสำหรับรถที่เราจะมาให้ดูทั้งหมด3คันเราเรียกว่ารถที่ ถ้าไม่เรียกว่ารถถ้าเปรียบเทียบจากสิ่งที่ราคาขึ้นและเป็นวัตถุนิยมที่คนไทยเล่นกันตอนนี้กำลังดังเลยคือพระเครื่อง นะ3คันนี้เหมือนพระเครื่องเลยนะ รุ่นกำลังโคตรรุ่นกำลังแบบว่า รับความนิยมกำลังซื้อขายกันในโลกแบบว่ามีราคาไม่รู้ว่าวันไหนขึ้นมา มันจะราคาสูงขึ้นเรื่อยๆเพราะว่าไม่มีผลิตเห็นพระป่ะพระดังก็ต้องพระเก่าๆใช่พระเก่าๆเก็บในคลังในกุออกมามีราคาคนเล่นกันเป็นล้าน
สมเด็จ
อ่ะใช่ไหมตอนนี้กำลังโคตรเอ็มพัดเทพหลวงพ่อโตะใช่ไหม กำลังโคตรจัดดูทุกวันนะเล่นพระไม่เป็นแต่ชอบดูชอบดูการซื้อขายและเข้าเรื่องเลยวันนี้เราจะหาทำเลไหนที่ดีไปได้กับพื้นหญ้าสีเขียวขับไปร้อนแทบตายไปหาที่ไม่มีแดดที่สวยๆลืมไปสิ่งที่สวยงามที่สุดก็คือบ้านของเราบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริง อยู่ไปสมใจทุกสิ่ง สวยจริงเพราะ
จริงนะ
ฉาบสีเขียว
เอาเหรอ
เคยฟังปะ
เคยฟัง แต่จำเนื้อไม่ได้ละ
จำได้ไม่ได้อะ ที่ร้องบ้านน้อยหลังนี้สุขีเสียจริงอยู่ไปสมใจทุกสิ่ง สวยจริงเพราะฉาบสีฟ้าเนี่ย
เขียวอ้าว ไม่ใช่สีเขียวอ่ะ
แต่ก่อนมันเป็นสีฟ้าอันนี้ร้านเราสีเขียวแล้วก็นี่
อ่า
อ่ะเพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับรุ่นนี้คือ Panigale 1199นะครับ 1199S ที่ไม่มีผลิตอีกแล้วนะครับต่อไปจะราคาขึ้นแค่ไหนจากของเก่าเก็บเหมือนพระเครื่องหรือเปล่านะครับเก็บไปเรื่อยๆราคาอาจจะขึ้นนะครับเพราะว่ามันเพิ่งเลิกผลิตเมื่อประมาณ5-6 ปีนะครับ ต่อไปอาจจะเลิกผลิตไปสัก10 ปี มันอาจจะเป็นรถที่หายาก ใครมีตอนนั้นอาจจะมีกำไรแล้วก็ ระดับเทพ ก็เป็นไปได้เพราะว่าตอนนี้ ปกตินะครับออกเครื่องเป็นรูป V หมดเลยครับเป็น V4 เป็น 4 เป็น 4 สูบหมดเลยนะครับเครื่อง L Twin 2 สูบบล็อกนี้จะไม่มีอีกแล้วนะเพื่อนๆมาไล่ดูตู้ว่าได้ดูคันไหนก่อน
เอาท่อคู่ไหมท่อคู่เลยไหม
3คันนี้ถ้าให้ตู้เลือกคันไหน ถ้าจำเป็นต้องเลือก
คันนี้คันนี้
ถ้าเกิดว่ามีแบงค์พันกับแบงค์500ล่น2ใบถ้าให้ตู้เลือกหยิบตู้จะหยิบคันไหน ตู้หยิบแบงค์ไหน
แบงค์พันสิ
แบงค์พัน โจอะ
ที่หมดเลย
ถูกต้องโจก็ต้องหยิบหมดเลย
อ้าวก็
เอามีน้ำแดงเลยจะกินน้ำส้วมมีน้ำส้วมเลยจะกินนะ
อ้าวเดี๋ยวมาเลือกไง
ให้เลือก
ให้เลือกผมบอกให้เลือก
มา
เออ
คันนี้ก่อนเลยนะเทาแดงนะครับ คันนี้ปี 2015 นะครับ Panigale 19S นะครับ ของแต่งเพื่อนๆไล่ดูเอาเองเลยครับเพราะว่าผมก็ไล่ไม่ถูกแต่รู้อย่างเดียวว่าถ้าตัว S เนี่ยชกหน้าชกหลังโอลินมาจากโรงงานนะครับออกใหม่ล้านกว่าโคตรเทพแพงด้วยคันนี้ล้อสีทองคือล้อ OZ นะ มือเบรกมือคลัตช์นะ ดัมโบ้ซ้ายขวากันสะบัดกันถังคาร์บอน
แต่งครบเลย
เกียร์โยงไลเทคนะ นี่วันนี้ที่อะไร
ที่ไม่รู้ว่า
แขวนเป๊ปซี่ไง บอเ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 อวเอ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 มอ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  นี่มันวิ่งแค่22,000โอ้โหรถปี2015ปั๊มนี่การ์ดแฮนด์การ์ด
โอ้
นี่แป้งหมดนะของแต่งขอไปพูดเลยกันจะคลิปจะช้านะพอเรามี3คัน เยอะมากเพื่อนๆดูเองก็น่าจะรู้เบาะ
ชอบจ้ะ
นี่สวย
ชอบอย่างเดียวที่แขวนเป๊ปซี่นี่แหละ
ชาซี่เหรออ่ะมีน้ำแดงเลยจะกินน้ำซัวพี่
ซื้อมาจากกินน้ำแดง
เอาต่อไปคันนี้ดูไปเรื่อยๆใครอยากได้ของแต่งชักมาน่าจะพิมพ์ให้นะบานเลย โคนคาร์บอนคันนี้ปี2013นะอันนี้ท่อฟูอาคาโบวิกนะสวยจัด กันแข็งคาร์บอนนะไลเทคนะครับเกียร์โยงมันสวยตรงไหนรู้ป่ะตรงที่มันเป็นโบอาร์มเนี่ยเนาะอาร์มเดียวมันโคตร tricolor โอ้ยมีราคา โอ้คันนี้กิ๊บจัด
สวยจัด
เนาะ เป็นไง
อืม
เสียงนี่แค่เสียงปั๊มติ๊กดังวีวีนี่ก็รู้แล้วว่าสตาร์ทจะเป็นยังไงคันนี้วิ่งแค่ 3,000 กิโลเพื่อนโอ้โหน้อยจัด มีรถแบบนี้ไม่วิ่งได้ยังไงเนาะ
ใช่
ชิวหน้าโอ้ย กระจกไม่มีอ๋อพูดทำไม การแทนสายฝ่าเลยสองข้าง นะสวยนะ
สวยมาก
แต่ถ้าทีเด็ดเราตู้ต้องคันนี้วะ คันนี้เทียดเลยวะ
ตรงไหน
คันนี้ปี15นะคันนี้ท่อออกท้ายท่อคู่
อ๋อ อืม
มาดูทางนี้ แล้วตู้ดูล้อ นี่ล้อลายอะไร
รอยคาร์บอนเหรอ
ถูกต้องล้อคาร์บอนก็แสนกว่า
ดูดิ
หูยมีน้ำแดงเลยจะกินน้ำซัวโอ้ย ใครเลือก3คันนี้ตู้เลือกคันไหน
คันนี้แล้วกัน
อ่ะทำไมไม่เลือกหมดเลยอ่ะบอกเอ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 จะแกรกเลยกันเลย
โดนอีกแล้ว
โดยแล้ว ชิวนะซีโร่กาสะบัดแผงคอปุกน้ำมันปั๊มบนปั๊มล่างหูยโอดขาถังเบาะ ปิดตูดหูของแต่งไม่อยากจะพูด นี่
สวย
สวยปะ
กริปเลยอะ
นี่ครั้งนี้ก็มีที่ครอบคัดใส
คาร์บอนจากข้างในนู้น
เฉพาะหล่อก็โหดแล้วนะ ชิวนะซีโร่ไฟเลี้ยวในตัวอุกระจกหูย ตู้อยู่ครอบทัดใส่ครั้งนี้ยัง
ไหน
นี่ครอบทัดใส เมา
ตาให้ดูเปล่า
ตาดีดิการกระทุงเนี่ยโอ้โหไม่ขีดไฟเลยไม่ขีด กล่องไม่ขีดท่ออยู่ท่ออยู่คอโอ้ โหจัด ตาให้ฟังทีละคันใช่ไหมล่ะ
มา
โหดนะ ว่าท่อคู่คันนี้จะเป็นยังไง คันนี้วิ่งแค่เพียง 5,900 กิโล นี่ 5,900 วิ่งน้อยจัดน่ารักพัน
ใช่
นี่ถ้าเกิดว่า ถ้าเราเพื่อนๆก็บอกว่าพี่ Sax เดี๋ยวต้องมีเพื่อนๆบอกว่าพี่ Sax ขี่ลงน้ำให้ดูหน่อย ไม่มีทางไปนะเพื่อนๆนะตรงนี้นะ ท่อออกคู่ โคตรก้าวเหลาอ่ะโอ้โหคันนี้นี่ครบไม่ได้นี่โหก้าวเหลาจัด ท่อคุ้มเทเนาะ
ใช่
ใครขี่ตามตูดมานี่มันต้องร้องฮู้ฮู้แน่เลยเนาะ
ลมเข้าหน้า
มาฟังเทอร์มิโนนิมั่ง สามรุ่นนี้ท่อคนละยี่ห้อเลยมาฟังเทอร์มิที่ว่าจะเป็นยังไง ติดลูกติดลูกติดลูก ยากยากยากเทือนนะ คันนี้ก็นักเลงไม่เบาเหมือนกันโอ้โหอันนี้ก็ก้าวร้าวอันนี้ก็นักเลง
แต่ละคัน
ดูคันนี้ดิ คันนี้น่าจะเสียงมาเฟีย เพราะคาโปวิก รถสามโห สามคันนี้นี่บอกเลยว่าถ้าออกใหม่ โอ้โหออกใหม่เพียง4 ล้านฟ้าสามคันคันละล้านฟ้าล้านฟ้าล้านฟ้า เนาะ ล้านต้องล้านคุ้งอย่างนี้ต้องสำเนียงแบบนี้ด้วยล้านคุ้ง เฮ้ยอาคาโปวิก
อืม
ถ้า3คันนี้บอกเลยว่า น้ำกระจาย นี่ไก่ทองชาละวันโพ่เลยนะยิงเรียกเลยนะคาถาเรียกในน้ำเลยปะ
ใช่เรียกเลย
ตู้เชื่อว่าไม่มีจริง มีว่ามีจริงไหม
เรื่องแต่งวะ
คดี แต่งเหรอมันเป็นนวนิยายใช่ปะวรรณกรรมอะไรเงี้ยแต่ตะเภาแก้วตะเภาทองมีจริงปะ
ใช่ ก็แต่งหมดแหละ
แต่งหมดเลยใช่ปะ
รถยังแต่งเลย
รู้ยังแต่งแล้วเรื่องเงินไม่แต่งยังไงนะ
ใช่
เพื่อนๆ3คันนี้เดี๋ยวบอกราคาไปเลยนะเดี๋ยวผมให้คันนี้กับคันนี้ราคาเท่ากันไปเลยนะ ราคาแบบนี้เพื่อนๆจะหาที่ไหนไม่มีแล้ว Sax รุ่นกินหามาให้อยู่ตรงนี้แล้วเพื่อนๆซื้อได้เลยนะแค่เพียง 579,000 บาท คันละ 579,000 บาทนะ ส่วนคันนี้ผมจะต้องอัพให้แพงกว่านี้หน่อย เพราะว่า คันนี้มันได้ล้อคาร์บอน ได้ท่อออกหลัง การกระทุ้ง มีกล้องไม่ขีดอะไรเงี้ยของแต่งมันเยอะคันนี้ล้อมันแพงคันนี้ผมให้ 689,000 บาท 689,000 บาทนะเพื่อนคนไหนสนใจที่คิดว่าเป็น rare item เป็นของที่ควรเก็บและอาจทำกำไรและมีราคาต่อไปในอนาคตผมไม่สามารถการันตีได้ว่ามันจะแพงขึ้นหรือเปล่าแต่ผมอยู่กับมันมา 4-5 ปีแล้วมันราคานี้ไม่เคยลงเลยนะเพื่อนๆต่อไปใครอยากเก็บอยากเก๋ารุ่นนี้ควรเอาไว้ที่บ้านนะครับ คุณอาจจะเป็นเศรษฐีได้ 089-911-4064 เชื่อผมแล้วคุณจะมีเมีย3คนอ่ะเกี่ยวปะ
อืม
ไม่เกี่ยวใช่ปะ
เป็นไปได้
ถ้าซื้อ3คันนี้มีเมีย3คนว่ามีเพื่อนๆซื้อปะ
ซื้อ
มีน้ำส้วมเลยจะกินน้ำแดงมีน้ำ สวัสดีครับ